เขาเตรียมมานานไหมฮะเนี่ย และอีกสามอันแล้ว
อีกสามอันเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจาก
เดี๋ยวหลังไมค์หลัง
หลังไมค์นะหลัง
เดี๋ยว
ไมค์
ไมค์
หลังใหม่ครับ
สามอันที่ว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่แต่อย่าให้เป็นประโยคเดียวกันกับเมื่อกี้แล้วเว้นที่เติมชื่อคนอื่นใส่ข้างหลังนะฮะ
ก็ได้
มีเครื่องทั้งรุ่นนะครับเกษตรผมนี่มีเครื่องทั้งรุ่นนะ
ไม่ ครับ
ไม่ได้เลยนะ
ครับ
ครับงั้นเรามาเริ่มทำสิ่งที่เป็นหนึ่งในห้าที่เขากลัวที่สุดเพื่อที่จะทำให้เขาได้อีกหนึ่งในห้าที่เขาอยากจะอยู่ด้วยมากที่สุดดีกว่า
อืม
นั่นคือ
เอ้า
โอ้
เชิญค่ะ
ย อ่ะจับมือด้วยจับมือด้วย ที่เหลือปรบมือได้ปรบมือได้เป็นมินิคอนเสิร์ตแล้ว ขอเสียงหน่อย
อนุญาตให้เต้นรำได้นะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันหลงอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ แต่ถ้าเธอ ขอใหม่ขอใหม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอใหม่ขอใหม่ขอขอโทษ
เมื่อกี้เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อมห้าสี่สามสองหนึ่งลืมลืมเอาล่ะ
เชื่อยังหนึ่งในห้าจริง
แล้วตอนนี้นะครับเจ้าบ่าวของเราจะมาร้องเพลงพิเศษให้กับเจ้าสาวด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพลงอะไรอ้าวขอเสียงปรบมือกับเจ้าบ่าวเลยครับ
เชิญค่ะ
ให้กำลังใจด้วยนะครับ ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันหลงอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย
ช่วยกันร้องได้ครับ
ขอบคุณที่รักกัน
เอ้า
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ฉันอาจล้มลง ใครจะรู้แต่เธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกหนึ่งมุมของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย คุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉันในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด หากมีความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด
โอ้โหปรบมือดังๆหน่อยค่ะ น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ เชื่อว่าวันนี้เจ้าบ่าวทำดีที่สุดแล้วจริงๆนะคะกับหนึ่งในห้าความกลัวของเขานะคะ อือหือ
ผมมีความรู้สึกว่า
อะไรเจ้าบ่าวร้องไห้ซะเอง
อืม มันมีมันมีเรื่องของแบบอารมณ์มันมีเรื่องของ feeling เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงซับน้ำตาผู้ประสบอุทกภัยทางใจ
ค่ะ อืมอ่า ค่ะ
โดยเจ้าสาว
นิดนึงนะคะ
ซับได้ อ่าค่อยๆโอ้แต่ช้าแต่โอ้
คือ
เห็นแววแล้วฮะว่าครอบครัวนี้ต่อไปใครจะเป็นคนดูแลใคร
ค่ะ นะเออ
มันเริ่มเห็นชัด
ใครจะเป็นผู้นำนะ
แต่ แต่ตอนเตรียมกันกับนักร้องเนี่ย
ค่ะ
บอกว่ายังไงเจ้าสาวร้องไห้แน่นอน
อ่าใช่ คืออันนี้มีการคุยกันก่อนแล้วนะคะว่าดิฉันบอกว่าคุณนัทคะเดี๋ยวช่วยเตรียมทิชชู่ให้เจ้าสาวด้วยเดี๋ยวตอนคุณนัทร้องเนี่ยเจ้าสาวน้ำตาซึมแน่ๆคุณนัทบอกจริงเหรอเออเออเออกลายเป็นคุณนัทเองนะคะ
อ่า อ่า แล้วเป็นไง คือ คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะผมว่าเจ้าสาวก็อยากจะซึ้งหรอกคุณเอเพียงแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยมันซึ้งไปด้วยและแอบลุ้นไปด้วยไง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วแถมคุณ Cherry เนี่ยนี่เขาเป็นมือคาราโอเกะของดีแท็กอันดับหนึ่งนะ
เออค่ะ อื มค่ะ
ทุกวันพุธเขาจะลงไปร้องคาราโอเกะติด top five ของบริษัทตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นเธอให้กำลังใจแต่ที่สำคัญกับผู้เกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือกับนักดนตรีของเราด้วยนะครับ
อ๋อ โอเค ค่ะ
ที่สามารถเล่นดนตรีเกาะสิ่งที่เจ้าบ่าวร้องไปได้เรื่อยๆผมลุ้นมากเมื่อกี้ผมลงไปให้กำลังใจ
ขอบคุณมากๆใช่
พี่บอยคอเทนะครับนักร้องชื่อดังโอ้โห
นักดนตรี
อ่
คนนี้ให้ให้กำ
ครับ
า
ลังใจผมตลอดตอนแรกนะครับต้องบอกตรงผมกล่าวว่าผมจะอัดเป็นวิดีโอคลิปโอ้แล้วเพื่อนคนนี้นะครับทั้งดุทั้งด่าทั้งให้กำลังใจทั้งเชียร์ไม่ไม่ได้ไม่อิน
อืม เออ
ตรงนี้ต้องขอเสียงตบมือให้คุณปอยพระเทศด้วยครับ
ค่ะ
ครับผมคุณปอยพอเทรดนะครับสุดยอดมากๆเพลงของคุณปั๊บโปเตโต้ขอบคุณที่รักกันเจ้าสาวครับ
ค่ะ อืม อือหือ